สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเราไรดาต้าทีวีครับ
Rider Auto ที วีครับ โย่พโตครับ
เยอะหนาตัวเองครับ
ครับวันนี้ก็ถือเวลาเป็นมงคลฤกษ์ฤกษ์ดีงามดีแล้วที่เราจะมารีวิวเจ้านี่กันเลย นั่นก็คือ
นี่ก็ คือ รีไว
Revice Driver
ไลเวอร์ นะคะ
Drive ครับ
ฮะ
Revice Driver ไม่ใช่
ไดเวอร์
Revice Driver โอเคนะ อ่ะ Revice Driver คืออะไรครับ
เข็มขัดของรีไวนั่นเอง
ไรเดอร์คนล่าสุดแห่งยุคเรวะนั่นเอง
ใช่
คนที่สามคนแรกใครของเรวะ
ของแรกเซโลวัน
ใช่ คนที่สองนักดาบ
จอน นังดาบเซเบอร์
เซเบอร์ และคนที่สาม
โดโดโด รีไวรีไวรีไว
<laughs> อ่ะแต่คนที่สามเนี่ยมันพิเศษตรงที่มันเป็น สามจุดหนึ่ง และ สามจุดสอง นั่นเอง เพราะว่ามันคือ มาสไรเดอร์
รีไวกับไวส์
อ่าใช่ สามจุดหนึ่ง มาสไรเดอร์ Y สามจุดสอง มาสไรเดอร์ อ่า Y รวมกันเป็น
ไวส์ รีไวส์
Revice นั่นเอง เราจะได้ยินเสียงน้องต้องหัวเราะเป็นระยะระยะ
โอ้ อะฮะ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 
อ่ะ ดี เอ็กซ์ Revice Driver ครับ เนี่ย Revice Driver
รีไวส์ไดเวอร์
Revice เนี่ย มันใช้ R E V I C E นะ Vice แบบนี้
รีไวส์
มันจะไม่เหมือนกับ Revice ชิปปูของของ Guest Guest อันนั้นเป็น R I V I V E Revice
อ่าเกรสรีไวไม่ใช่รีไวชิปปู
อ่ะ อ่า Guest Revice มันจะต่างกันนะครับ อันนี้เป็น Revice ก่อนมีอะไรบ้าง
กล่องก็เป็นเข็มขัดแล้วก็เป็นสาย
อ่า เป็นชุดเข็มขัดหนึ่งเซตแล้ว
กำลังต่อไปล่างเลย
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เขาอันนี้เรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าไว้เขาเรียกว่า
ตาดีอาไวสแตม
Vistamp ครับ V I S T A M P Vistamp
นี่ ไวสแตม
<laughs> ใช่ Vistamp อันนี้มันก็เหมือนชื่อเต็มๆมันเป็น Rex Vistamp Genome คือเป็นใช้พลังของไดโนเสาร์
ใช่ เสา
ทีเล็กแบบนี้นะฮะว่าตอนเห็นรีไวซ์ครั้งแรกเนี่ย
ใช่
พี่ออโต้รู้สึกว่าทำไมรีไวซ์มันหน้าเหมือนตัวโกงอะนะมันดูดูดูขี้โกงกันเลย
มันเหมือนแบบไปดูดพลังศัตรูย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 ู
ส่วนส่วนตัวฝั่งที่เป็นเดดแมนน่ะดูแบบดูเป็นพระเอกมากกว่าดูหล่อกว่าอีกเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรื่องในซีรีส์เดี๋ยวว่ากันอีกที ทีนี้มาดูกล่องก่อนครับ นี่คือหน้ากล่องนะ
หน้ากล่องก็จะเป็นที่แปลง
อ่ะ ข้างบนหน้ากล่องดูแล้วข้างบน
ข้างบนก็จะเป็นเหมือนแบบไวสแตมป์กำลังสแตมป์กำลังจะแปลงร่าง
อ่ะ ว่าข้างในเนี่ยได้อะไรบ้าง อันนี้เป็นชุดเล็กก็จะได้ชุดเข็มขัดหนึ่งเซตแล้วก็ Vistamp Rex Genome หนึ่งอัน
แล้ว ก็ไวสแตมป์ เล็ก
นะครับ ใครอยากรู้ว่าของของเล่นบันไดมีอะไรข้างในบ้างซื้อแล้วจะได้อะไรดูในสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ อ่าแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นวิธีเล่น
ใช่ก็คืออยาก
มีกี่โหมดโหมดแรกคือโหมดที่หนึ่งนี่คือโหมดแปลงร่าง
ห้าโมง
ก็คือแปลงร่างเป็นจากธรรมดาจากอิคิก็กลายเป็นรีไวซ์ โหมดที่สองก็คือปล่อยไม้ตาย
ใช่
อ่า Stamping Finish โหมดที่สาม
กลายเป็นเฟนิกซ์
โหมดที่สามคือโหมดแรลีอะไรครับ
ลิมิกซ์
Remix อันนี้เป็นแบบเป็นเสน่ห์เป็นกิมมิคที่แจ๋วมากของของซีรีส์นี้เลย เพราะว่ามันคือเอา
อืมใช่
รีไวซ์กับไวซ์รวมร่างกันกลายเป็นพลังของไดโนเสาร์จีโนมนั้นๆอย่างอันเนี้ยเล็กจีโนมก็แปลงร่างเป็น เป็นเล็กแบบนี้ ซึ่งท่ามันแต่ละอันแบบวิจิตรพิสดารตะการตาสุดๆ เป็นไวซ์รวมตัวรีไวซ์ก็ยังยังดูธรรมดา ล่าสุดเนี่ย เราได้เห็นในเนี่ย ที่มันใช้
นก
อ่าตั๊กแตนเป็นซีโร่วันเนี่ย
อ่ะ
สุดติ่ง คือแบบคิดได้ไงไอคนคิดสงสารสตันแมนมากๆ อ่ะ มองบทที่สี่หมวดที่สี่ก็คือ การเอาเข็มขัดเนี่ย แต่เล่นกับไวท์แซมอันอื่น แล้วก็หมวดที่ห้าคือการเอาไวท์แซมไปเล่นกับอาวุธ
ตัวอื่น
และไอเทมอื่นๆ
ใช่
ในซีรีส์ของรีไวซ์
ความพิเศษของกล่องก็คือ
ใช่ อ่ะ นี่ครับ ปีกฝาทั้งสองข้างเนี่ย พอแกะมามันจะกลายเป็นรูปเต็มๆ สวยแบบนี้เลยแบบอย่างแจ๋วว่า
นี่นี่
ใช่ไหมคือถ้าปกติถ้าใครไม่ได้แกะมาดูอย่างผมเนี่ย ผมจะแกะฝั่งเดียวเวลาหยิบเก็บของเล่นเล่นเนี่ยบ้านเราแกะฝั่งเดียว
บ้านเราเกิดพันเดียวบ้านเราจะไม่เลี้ยงแกะสองข้าง
อ่า เนี่ยพอแกะสองฝั่งมันแบบมันกลายเป็นสวยมากเลยนะแบบนี้เห็นไหมเนี่ยครับ
อันนี้คือก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ได้เวลาที่เราจะไปเล่นกันแล้วไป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 อ่ะ
เล่น ซ้ำนี่นั่นเอง
นี่เลยแทนแทน
นี่
นี่คือเข็มขัดของ Revice Driver ครับหน้าตาชุดเล็กจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ ใช่
ก็เราแกะถุงพลาสติกออกแล้วนะ จริงๆมันจะมีถุงพลาสติกหุ้มอยู่แบบนี้
นี่นี่นี่
นะครับ เราแกะออกแล้ว ชุดเล็กเนี่ยก็จะได้เข็มขัดหน้าแป้นหนึ่งอันนี่โตเหยียบพี่ก็ดูหน้าแป้นหนึ่งอัน
เนี่ย ค่ะ อ่านี่ อันนี้
อ่ะฮะ
นี่หมุนได้ปุ๊บ
ใส่เข็มขัดหนึ่งคู่พร้อมล็อกหลัง
ใช่ล็อกล้าง
ล็อกหลังของ Revice จะเป็นแบบนี้
นี่ไว้ เป็นสีฟ้าฟ้าระ
จะเป็นกลมๆมีขีดตรงกลางแบบนี้นะครับจำไว้นะนี่หนึ่งเข็มขัดหนึ่งเซตเข็มขัดเนี่ยไม่ต้องโกไม่ต้องกลัวจะใส่ไม่ถูกเพราะว่ามันจะเขียนว่าซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะ
จ้ะ
หัวใจของ Revice ก็คือเจ้านี้ครับ
ตาม
แซมที่แจ๋วคือแซมเนี่ยของซีรีส์ Revice เนี่ยตัวพลาสติกข้างหลังเนี่ยมันจะทำมาเป็นลายหินอ่อน
ไหน
มันเหมือนมันเห็นแบบก็เป็นลายหินอ่อนแบบนี้ตัวอาจจะไม่
มันจะสวยมากอ่ะ
อ่าแต่มันมันสวยมากๆเลย
มันเหมือนเอาน้ำไปชุบอะ
อ่าลายหินอ่อนแบบเนี้ยมันก็จะมีอยู่ในกาแชทของ t e d d e Legacy นอกนั้นอันอื่นยังไม่เคยเห็นนะ Revice สีประจำตัวคือสี
สี ม่วงกับแดง
ม่วงฟ้าม่วงฟ้าพาสเทล
เฮ้ย ม่วงฟ้า
น่ารักน่ารักสดใส ผิดกับหน้าตาเจ้าไว้อยู่นะ ว่าไหมอือฮึดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแซมสีม่วง แล้วก็ตัวเล็กเป็นไดโนเสาร์ทีเล็กสีชมพูแบบนี้ครับ
ใช่
ปุ่มกดอยู่ข้างบน ตรงนี้นะ อ่าอย่าเพิ่งกดนะครับ
ใช่
อย่างข้างหลังจะเป็นเซนเซอร์เขาว่าเป็นอินฟราเรด ฮะ แล้วข้างล่าง นี่ ข้างล่างที่แจ๋วมากคือมันจะเป็นตาสแตมป์
Next
อ่า เป็นรูป เป็นรูปของ เป็นรูปเดียวกันเนี้ย แต่ว่าเป็นตาสแตมป์เพราะนี่เป็นสแตมป์ไง คนญี่ปุ่นก็ผูกพันกับการสแตมป์มาก คนไทยใช้เซ็นลายเซ็น แต่คนญี่ปุ่นเขาใช้เขามีตาสแตมป์ส่วนตัว
ใช่
จะทำอะไร จะซื้อบ้านซื้อรถติดแต้ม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 โอเค
ใช่ แต่ที่อากาศญี่ปุ่นมันเย็นนะครับ
อ่ะ ใช่ นั้นพออากาศญี่ปุ่นเย็น ก่อนจะสแตมป์คนญี่ปุ่นก็มักจะใช้วิธีอ่ะทำไงครับ อ่าเขาจะใช้ไอร้อนจากปากเนี่ยแบบพ่นไอไปหอเพื่อให้เพื่อให้ตัวสแตมป์มันมันชุ่มชื้น มันจะได้แบบหมึกมันจะได้ติดดี ซึ่งในเรื่องเนี่ย พระเอกของเราอิคิก็ใช้เหมือนกันพี่โตเลยพูดไงนะฮะอ่ะอ่ะขัดเข็มขัดมีความพิเศษไงบ้าง
ใช่เหมือนกัน ความพิเศษก็คือ นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้
ไอ้ใจเย็น มีความพิเศษมากกว่านั้นอีก เข็มขัดเนี่ย Revice Saver เนี่ย มันจะเป็นเลข ห้า
ห้าศูนย์
ศูนย์ ซึ่งหมายความว่าอะไรครับ
ห้าสิบปีฉลองไรเดอร์
ใช่ ห้าสิบ ปีฉลองการกำเนิดของ Mask Rider นั่นเอง เนี่ย Revice Saver แบบนี้ กลไกเนี่ย มันก็คือโยกตรงนี้เนาะ ตัวโยกสิ โยกให้สุดนะ อ่ะโยกเพื่อให้ตัวนี้หมุน
แต่ถ้าโยกไม่สุดมันก็จะค้าง
โยก ถ้าโยกไม่สุดเนี่ย มันก็จะค้าง เดี๋ยวไม่เป็นไร อ่า แล้วข้างหลังก็จะใส่ถ่านตรงนี้ ใส่ถ่านนี้ใส่ถ่านแค่สองก้อนนะ
ถ้ากดทั้งหมดก็จะมีคำเดียวนะ Lex
เล็กซ์แต้มเนี่ย ด้วยความที่มันมีไฟอ่ะ เล่นกลางคืนสวยมากเลยนะ เดี๋ยวทำพอไหมไวส์
พร้อม
อ่าพ่อเป็นรีไวเอง เปิดเข็มขัดรีไวซ์เซเวอร์ ไม่มีเสียงร้องนะ เห็นไหมมีไฟ
แต่ ไม่ใช่แบบรีบายได้เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าใช่ใช่เอาเปล่าอ้าว
ดูดู
ปั๊มก่อน
ดูแล้วให้เขาดูช่องอาชินตาดีอาร์ชอนชอนเธอเพล 仮面ライダーリワイリワイリワイ。
วัดดีอาฟ
Buddy Up คู่หูมาเลย Buddy Up อ่านี่ก็แปลงร่างเป็น คาเมนไรเดอร์รีไวซ์เรียบร้อย
เห็นแบบ นี่ไป ว้าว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 
อ่ะเห็นไหมครับ เห็นตรงตรงนี้ไหม ตรงตัวแซมเนี่ย
ใช่
มันจะเป็นผงแม่เหล็ก ตอนแรกจะเป็นโล่งๆ พอเราแซมเล็กแซมเข้าไปปุ๊บตรงนี้ก็จะกลายเป็นหน้าเป็น
ใช่
T-Rex เหมือนแบบนี้เลย ปล่อยไม่ตาย Stamping Finish มาไวแซม
Stepping finish
โยลุย
ยา
โยหนึ่งครั้ง
ยา ตายซะ
อ่าเพื่อนๆกำลังโชคดีได้เห็นจุดอ่อนสำคัญที่สุดของ Revice Driver นั่นก็คือไอ้หน้าแป้นนี้เอง ถ้าเราโยกจังหวะไม่ดีหน้าแป้นจะเบี้ยวแบบนี้ แต่ไม่ต้องตกใจครับ จะบอกว่าเข็มขัดเส้นที่อิคิเล่นในหนังอ่ะก็เบี้ยว ล่าสุดเนี่ยแปลงร่างในรังเดดแมนเนี่ยเบี้ยวแบบนี้เหมือนกัน มันเป็นมันเป็นปัญหาประจำประจำรุ่นของเข็มขัดนี้
อันนี้อันนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าพระเอกก็เป็น
อ่ะ ก็บิด บิดไปเลย
โอเค
เสียงมันจะปวดใจเนี่ยที่กระโดดถีบขาคู่เป็นเลขห้าศูนย์แล้วในซีรีส์เนี่ย เจ้าไวท์มันจะนับเลยนะสามสองหนึ่ง
Three two one ตูม
อ่ะมาที่แบบว่ามันแจ๋วมากเลยที่สามรีมิกซ์ทำไงครับรีมิกซ์คือประกอบร่างสองคน
Next โอ้
โยกหนึ่งทีก่อน
แล้วก็กดข้างบนนะ
กดรีมิกซ์เห็นไหมมันร้องและโยกอีกที
แล้วก็ล้างอีกรอบ
Buddy Up แล้วสูคุดาซึแม็กเพราะเขามีโพย
เนี่ยโพย
อ่ะไว้กับไว้ก็เอามาผสมกันกลายเป็น T-Rex หนึ่งตัว
ดูดู
นะฮะจบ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 ในสุดในสุดเราก็ได้รีวิวเจ้า Revice Driver แล้วฮ่าสบายใจสบายใจ หลังจากนี้เราก็จะได้รีวิวไวสแตมอาวุธ อีกมากมายที่กองอยู่เต็มบ้านทันทีโทรศัพท์แจ๋วมาก
โทรศัพท์แจ๋วนะ
ตั้งใจว่าถ้าเราไม่รีวิวเข็มขัดเราจะไม่รีวิวอย่างอื่น
ใช่แล้วเราก็จะไม่เอาอันอื่นออกมาเล่นด้วย
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้อยู่ในกล่องผนึกไว้อยากเล่นมากๆที่ได้ปิดคลิป
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราไรเดอร์ออโต้ทีวีด้วยนะคะสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม
กดไลค์กดแชร์ ไรเดอร์ออโต้ทีวีด้วยนะครับ ดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายเล็ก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 เอา
หนึ่งชอเล็ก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 
รีมิกซ์ รีไวรีไวรีไว
วายลีวายา
เยี่ยว